สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่าน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับ channel วิเคราะห์บอลทีเด็ดบอลหลังโกล์รายวัน โดยมีผมอาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ เพื่อนๆครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนจะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ ผมฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe และก็กดแชร์ ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์เคนโดในทุกๆวันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิก เช่นเคยนะครับ ใครที่ติดตามอาจารย์ที่หน้าไมค์นะครับ เมื่อคืนนี้อาจารย์ให้กินเต็มนะครับ ให้ลองนิวคาสเซิลครับ แพ้ไป สามสี่ ครับ แต่ก็พอกินครับ ยินดีกับสมาชิกทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามอาจารย์ที่หน้าไมค์และก็ห้อง วี ไอ พี ด้วยนะครับ ใครครับที่อยากได้คู่บอลแบบ วี ไอ พี หรืออยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี บวกของอาจารย์นะครับ ก็ add ไลน์กันไปที่ Ken Dokoty เจ็ดแปดเก้า ได้เลยครับ ที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้า เพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้นะครับ ท่านก็จะได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของอาจารย์ และได้รับ วี ไอ พี กันแบบฟรีๆทุกๆวันนะครับ หรือว่าใครที่จะสนับสนุนอาจารย์ หรือเข้าเล่นเว็บเดียวกับอาจารย์ ก็ add ไปที่ แอทโคปาเจ็ดแปดเก้า ได้เลยครับ พี่แอดนำหน้าด้วยนะครับ เพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมาครับ ท่านก็จะได้รับโบนัสพิเศษและสิทธิพิเศษมากมายครับ แอดกันเข้าไปเยอะๆเลยนะครับ หรือใครจะติดตามอาจารย์ที่หน้า Facebook ก็ add friend ไปที่ Ken Dokoty ครับ หรือว่าใครจะติดตามที่หน้าแฟนเพจของอาจารย์ทีเด็ดบอลหลังโกล์รายวันครับ หรือทีเด็ดหลังโกครับ อาจารย์ก็จะลงข่าวสารฟุตบอล ตารางการแข่งขันฟุตบอล และผลการแข่งขันฟุตบอล ลงไว้ให้ที่นี่ทุกๆวันนะครับ กดติดตามกันเข้ามาเยอะๆเลยครับสำหรับทีเด็ดบอลหลังโกล์รายวันวันนี้นะครับ อาจารย์ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ วันนี้หนึ่งคู่และศึกฟุตบอล FA ครับนัดชิงชนะเลิศนะครับ อีกหนึ่งคู่ครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับ สองคู่สองตัวครับ เราไปพบกับคู่แรกกันก่อนเลยครับ เป็นศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ คู่ระหว่างเซาแธมป์ตันพบกับฟูแล่ม ตารางการแข่งขันของทั้งคู่ที่ผ่านมานะครับ เจ้าบ้านเซาแธมป์ตันครับ ลงเตะมาแล้ว สามสิบห้า นัด ชนะ สิบเอ็ด เสมอ เจ็ด แพ้ สิบเจ็ด ได้ สี่สิบสี่ เสีย หกสิบสอง มี สี่สิบ คะแนน รั้งอันดับ สิบสี่ ของตารางขณะนี้ครับ ส่วนทีมเยือนฟูแล่มลงเตะมาแล้ว สามสิบห้า นัด ชนะ ห้า เสมอ สิบสอง แพ้ สิบแปด ได้ ยี่สิบห้า เสีย สี่สิบเจ็ด มี ยี่สิบเจ็ด คะแนน รั้งอันดับ สิบแปด ของตารางขณะนี้ครับ ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของเจ้าบ้านเซาแธมป์ตันนะครับ ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม รวมทุกรายการนะครับ ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของฟูแล่ม เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ ทุกถ้วยทุกรายการเช่นเดียวกันครับ ส่วนสถิติที่เคยเจอกันมาครับ เราย้อนไปดูสัก ห้า นัดครับ เป็นฟูแล่มแพ้เซาศูนย์หนึ่ง ฟูแล่มชนะเซาสามสอง เซาชนะฟูแล่ม สองศูนย์ ฟูแล่มแพ้เซาศูนย์หนึ่ง และครั้งสุดท้ายที่เจอกันก็เป็นฟูแล่มเสมอเซาแธมป์ตันศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนความน่าจะเป็นวันนี้ครับ เจ้าบ้านเซาแธมป์ตันนะครับ ผลงานโดยภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้นอาอาจารย์มองว่าฟอร์มของพวกเขาดูว่ายังเอาแน่นอนอะไรไม่ได้บ้างนักนะครับ เพราะ สี่ เกมหลังสุดในลีก เก็บชัยได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น และก็เป็นเกมล่าสุดนะครับ นี่แหละครับที่เก็บชัยได้เหนือคริสตัลพาเลซไป สามต่อหนึ่ง เลยมองว่าฟอร์มกระเตื้องขึ้นมาบ้างสำหรับเจ้าบ้านนะครับ ส่วนทีมเยือนฟูแล่มนะครับ ผลงานโดยภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้น อาจารย์มองว่าฟอร์มของพวกเขาดูแย่เลยทีเดียวนะครับ มีทรงกับทรุดเลยก็ว่าได้ครับ เพราะ สิบ เกมหลังสุดในลีก เก็บชัยได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเอง และยังแพ้ไปถึง เจ็ด เกมด้วยกันอีกด้วยนะครับ ส่งผลให้พวกเขานะครับ ตกชั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย ฟอร์มไม่ดีเอามากๆเลยนะครับสำหรับทีมเยือน และวันนี้ครับต้องบุกมาเยือนนักบุญเซาท์แฮมป์ตันอีกด้วยนะครับ จึงมองว่าหนักอีกวันแน่ๆครับ เจ้าฟูแล่มวันนี้ ส่วนเลทเปิดมาวันนี้ครับ ให้เซาท์แฮมป์ตันนะครับ เป็นต่อครึ่งลบห้าครับ ครึ่งลบแปดแปดต่อกลับได้น้ำเก้าห้า ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้ อาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ขอฟันธงไปที่ให้ต่อเซาท์แฮมป์ตันไปดีกว่าครับ วันนี้ถึงแม้ว่าจะไม่มีอะไรต้องลุ้นทั้งคู่แล้วก็จริงนะครับ แต่เล่นกันไปให้จบจบฤดูกาลแค่นั้นครับ แต่ด้วยศักดิ์ศรีและบวกกับรูปเกมนะครับ และสภาพจิตใจมองว่าถ้าจะให้เชียร์อาจารย์ขอเลือกเชียร์ไปที่เซาท์แฮมป์ตันดีกว่าครับ วันนี้บทเบียดกันไปมานะครับ ดูว่าน่าจะเป็นเซาท์แฮมป์ตันบทเก็บชัยไปได้แน่ๆครับ วันนี้ จึงให้ต่อเซาท์แฮมป์ตันไปครับ สำหรับคู่ที่สองวันนี้นะครับ เป็นศึกฟุตบอล FA ครับ นัดชิงชนะเลิศนะครับ เป็นการพบกันระหว่างเลสเตอร์ซิตี้พบกับเชลซีครับ ไปดูฟอร์ม ห้า นัดหลังสุด ของเลสเตอร์กันก่อนเลยนะครับ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุด ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของเชลซี ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เช่นเดียวกันครับ ส่วนสถิติที่เคยเจอกันมาแล้วครับ เราย้อนไปดูสัก ห้า นัด ก็มีเชลซีแพ้เลสเตอร์ ศูนย์หนึ่ง เลสเตอร์เสมอเชลซี ศูนย์ศูนย์ เชลซีเสมอเลสเตอร์ หนึ่งหนึ่ง เลสเตอร์เสมอเชลซี สองสอง เลสเตอร์แพ้เชลซี ศูนย์หนึ่ง และครั้งสุดท้ายที่เจอกันนะครับ ก็เป็นเลสเตอร์ชนะเชลซี สองประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนความน่าจะเป็นวันนี้นะครับ อ่าเลสเตอร์นะครับ ผลงานโดยภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้น อาจารย์มองว่าอ่าฟอร์มและมาตรฐานของพวกเขาก็ยังดีและใช้ได้อยู่ทีเดียวนะครับ เพราะ สิบ เกมหลังสุดจากทุกรายการที่ลงเล่น พวกเขาเก็บชัยได้ถึง หก เกมด้วยกัน และแพ้ไปเพียง สาม เกมเท่านั้น รูปเกมรวมๆนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ส่วนทีมเยือนนะครับอ่าส่วนเชลซีนะครับ ผลงานโดยภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้น อาจารย์มองว่าฟอร์มและมาตรฐานของพวกเขาก็ยังดูดีและใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ ไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะครับ เพราะ สิบ เกมหลังสุดจากทุกรายการที่ลงเล่น พวกเขาก็เก็บชัยได้ถึง หก เกมด้วยกัน และแพ้ไปเพียงแค่ สอง เกมเท่านั้น รูปเกมรวมๆก็ถือว่าใช้ได้เลย และวันนี้นะครับต้องเจอกันนัดชิงชนะเลิศ FA คัพนะครับที่สนามเป็นกลางด้วยน่าจะใส่กันสนุกอีกวันแน่ๆครับคู่นี้ เลทเปิดมาวันนี้นะครับ ให้เชลซีนะครับ เป็นต่อนะครับครึ่งลูกขาวนะครับครึ่งบวกเก้าสิบห้าต่อกับเสียน้ำแปดสิบเจ็ดราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ขอฟันธงไปที่ให้ต่อเชลซีไปดีกว่าครับวันนี้ถ้ามองกันจากฟอร์มนะครับในภาพรวมๆและทั้งคู่แทบไม่แตกต่างกันเลยก็จริงนะครับแต่ถ้ามองกันจากศักยภาพของนักเตะนะครับขุมกำลังและความเก๋าของ ทีมเชลซีนะครับดูว่าพวกเขาน่าจะมีมากกว่าเลสเตอร์อยู่พอควรนะครับเชื่อว่าต้นๆเกมอาจจะดูเบียดเบียดกันและสูสีกันแต่ถ้าบทเบียดกันไปมาแล้วอาจารย์ก็ยังมองว่าน่าจะเป็นเชลซีที่อาศัยทีเด็ดทีขาดและความเก๋านะครับ ของ ความเก๋าเกมของนักเตะนะครับบทเบียดเก็บชัยไปได้ใน เก้าสิบ นาทีแน่ๆครับและคว้าแชมป์ FA ครับฤดูกาลนี้ไปครองได้แน่จึงมองว่าให้ต่อเชลซีไปดีกว่าครับคู่นี้ สรุปผลสองตัวนะครับที่อาจารย์ให้วันนี้นะครับก็คือให้ต่อเซาแธมป์ตันและให้ต่อเชลซีไปครับรับทรัพย์แน่นอนครับวันนี้ ก่อนจบคลิปอย่าลืมนะครับใครที่อยากได้คู่บอลแบบ วี ไอ พี หรืออยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี บวกของอาจารย์นะครับก็แอดไลน์ไปที่ Ken Dokoty เจ็ดแปดเก้า ได้เลยครับที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าเพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้นะครับท่านก็จะได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของอาจารย์และได้รับ วี ไอ พี ของอาจารย์กันแบบฟรีๆทุกๆวันนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับหรือว่าใครที่จะสนับสนุนอาจารย์ หรือเข้าเล่นเว็บเดียวกับอาจารย์ก็แอดไลน์ไปที่ แอทโคปาเจ็ดแปดเก้า ได้เลยครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับเพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมาท่านก็จะได้รับโบนัสพิเศษและสิทธิพิเศษมากมายครับแอดกันเข้าไปเยอะๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้ทีเด็ดบอลหลังโกรายวันผมอาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลงก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยนะครับเฮงๆรวยๆทุกท่านครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ